สวัสดีครับ NaiAod นะครับผม วันนี้พามาตรวจซ่อมเครื่องซักผ้า Sumsung สองฝานะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ เครื่อง Sumsung สองถัง นี่นะครับ เครื่องซักผ้า Sumsung ที่ซ่อมวันนี้จะเป็นรุ่น ดับเบิลยู ที หนึ่ง ห้า เจ เจ็ด พี นะครับ อาการที่ลูกค้าแจ้งมาคือ ถังปั่นไม่ยอมปั่นนะครับ เวลาเสียบปลั๊กแล้วเปิดสวิตช์ก็มีแต่เสียงค้างมอเตอร์ เนี่ยครับ มีเสียงแต่ไม่หมุน อันดับแรกนะครับ เรามาเช็คดูว่ามีปัญหาตรงไหน ลองหมุนแกนดูนะครับว่าลื่นไหม อ่า แกนลื่นนะครับ แกนลื่น เบรกไม่ติด เบรกไม่ติดก็มาเช็ค capacitor นะครับ ตัวนี้นะครับ วิธีเช็ค ผม capacitor เป็น capacitor แบบสองค่านะครับ ต้องตัดให้มันออกจากวงจรก่อนนะครับ ถ้าอย่างนั้นมันวัดไม่ได้ ผมจะตัดแค่สองขานะครับ หนึ่ง ขาชุดที่หนึ่ง จะมีค่าอยู่ที่ สิบสอง ไมโครฟารัดนะครับ violet กับ yellow คือสีม่วงกับสีเหลือง นี่ผมจะปลดสีม่วงออกนะครับ ปลดสีม่วง ค่าที่สองคือ เจ็ด ไมโครฟารัด blue red นะครับ สีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ ปลดออกเรียบร้อย ก็ทำการวัดด้วยดิจิตอลมิเตอร์นะครับ ปรับไปที่โหมดวัด C นะครับ นะครับ วัดค่า C ก็วัดชุดแรกครับ ชุดแรกคือ Violet กับ Yellow นะครับ Violet กับ Yellow ค่าวัดได้ สิบสองจุดห้าหก ไมโครฟารัดนะครับ ตัวมันระบุไว้ที่ สิบสอง นะครับ ก็ถือว่าไม่เสียนะครับ เรามาวัดชุดที่สองต่อ ชุดที่สองคือ Blue Red นะครับ Blue Red ค่าต้องอยู่ที่ เจ็ด ไมโครฟารัดนะครับ วัดค่าได้ หกจุดเก้า ไมโครฟารัดนะครับ แสดงว่าตัว C ตัวนี้ไม่เสีย C ไม่เสีย ที่จะเสียก็คือมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ช็อตรอบนะครับ เดี๋ยวจะทำการถอดมอเตอร์ แล้วก็ไปหามอเตอร์ตัวใหม่มาเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ โอเคครับ ถอดมอเตอร์ทิ้งก่อน ใส่เลย ถอดมอเตอร์ออกมาแล้วก็ถอดสายไฟนะครับ ใส่กาว ถอดชุดเบรกนะครับ ชุดเบรก ติด แดงครับผม ขยับไหมเนี่ย จะหลุดแล้ว เรียบร้อย ก็ ทำการตัดสายครับ เนี่ยครับเราจะไปหาซื้ออะไรกัน สวัสดีครับมาต่อกันนะครับผม จากที่เมื่อวานเช็คว่ามอเตอร์เสียนะครับก็ ไปซื้อมอเตอร์มาละ จากร้านขายอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์แถวบ้านครับ นี่ครับ ตรงรุ่นแล้วก็ ซื้อบูทมาด้วยนะครับ เพราะว่าถอดอันเก่านี่แตกแน่นอนก็เลยซื้อบูทมา ก็ อันดับแรกก็ สวมบูทก่อนแล้วกัน ต้องประกอบก็ เอาน้ำมันใส่หน่อยนะครับจะได้แยะใส่ง่ายๆ ต้องใส่เบรกก่อนนะครับ ก็ยึดแกนนะครับ จับยัดเข้าไป โอเค ยึดเรียบร้อยแล้วก็มาต่อสายไฟนะครับ นี่ครับสามเส้น สีเหมือนกันเลย เดี๋ยวดูก่อนว่ามันต่อเหมือนกันไหม Blue Red ถ้าตาม capacitor นะครับสองตัวนี้เข้า capa ของตัวใหม่ ตัวใหม่เมื่อสักครู่ผมถ่ายรูปไว้ ตัวใหม่เป็นอย่างนี้นะครับ อ้าวกล้อง ตัวใหม่ Red Blue เข้า capacitor เหมือนกันนะครับ ตัวที่ซื้อมากับตัว ที่ถอดออกต่อเหมือนกัน แต่ ใช้ capacitor ค่าไม่เท่ากันครับ ก็เลยซื้อแยกมาต่างหาก แปดไมโครฟารัด เพราะว่าของเดิมใช้แค่หกนะครับ อ๋อไม่ใช่ใช้เจ็ด แต่สเปคเขียนไว้ว่าใช้หก ถึงเจ็ด แต่ตอนนี้เราใช้แปดเพราะว่ามอเตอร์ที่ได้มาเป็น มอเตอร์ใช้แปดไมโครฟารัดนะครับ ก็ เอาสี ม่วง สีม่วงบัดกรีเข้าที่เดิม โอเคครับเราก็ต่อสายไฟตัดออกนะครับ บัดกรีสีม่วงกลับไปไว้ที่เดิมก่อน โอเค สายสีขาวต่อเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ตัดสีแดงออกมา สีแดงเข้า capacitor นะครับ ตัวนี้ไม่มีขั้วนะครับ ต่อด้านไหนก็ได้ แล้วก็ เอาสีน้ำเงิน มาต่อเข้า กับสายสีดำ สองสามสี่ห้า โอเค ลองดูนะครับ ระวังด้วยนะครับ จริงๆไม่ควรจะทำแบบนี้นะครับ ต้องพันสายให้เรียบร้อย เอ๊ะ หมุนละ โอเคครับ ทำงานปกติ ก็ทำการ บัดกีครับ กีเรียบร้อย ยึดน็อตครับผม เอ้ยยึดสกรูยึดสกรู เอ๊ะพูดผิด ยึดสกรูขานะครับ ฐานที่ฐาน เนี่ยข้องอแบบนี้ใช้สะดวกครับผม เข้าไปในที่แคบได้สบายๆเลย แต่ด้านในนี่ ยากหน่อยไม่เห็น ครับ กีเรียบร้อยยึดน็อตเรียบร้อย พันเทปใส่ไฟหน่อยครับเก็บสายให้หน่อย เสร็จแล้วก็เก็บสายไฟนะครับ เอามาติดข้างๆไว้นี่ก็ได้ครับ แล้วก็เหลือสายไว้นิดนึง เพราะว่าไอ้เครื่องมันจะมีการสั่นนะครับ ถ้าเราเก็บสายตึงๆในสายไฟจะขาดได้ ตอนนี้ผมจะเอาติดกับคาปาซิเตอร์นะครับ ร้อย ลองกันครับผม โอเคแล้วก็ ทำการปิดหลังให้เรียบร้อยนะครับ